มุมนี้ก็เป็นมุมปูกระเบื้องนะครับ นี่ครับ การปูนี้ต้องเอา กระเบื้องไปแช่น้ำแล้วก็ ผสมปูนล้วนๆ เพื่อไม่เป็นการแตกร้าว การปลูกก่อน ว่าไป ก็ต้องมาขอวิชาความรู้ จากผู้มีประสบการณ์ ท่านผู้อาวุโส ไม่ใช่มหาเวทดูดดาวนะครับ อันนี้ครับวิชาปลูกกระเบื้องครับ
หมดแล้ว กระเบื้อง
กระเบื้องหมดแล้ว
หมดแล้ว
ต้องไปซื้อใหม่เลย
ไม่รู้
พอ พอไหมครับ
ไม่พอแล้วไม่ครบ
อ๋อไม่ครบ
อีกสองกล่อง
ไปดูมุมนี้นะครับ มุมนี้ อ๋อ อันนี้มุม มุมนี้คือ เอิ้นว่าหยังวะโอ้ไทยบ่ของ ตั้งวงกบ มื้ออื่นบ่ล่ะยังสิแก่แล้วก็สาก